ครับท่าน ผู้แทน รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ ท่าน คุณหญิงกัลยา โสภณพนิชนะครับที่เคารพยิ่ง ท่านโฆษก นะครับท่านรองโฆษก และท่านผอ.สำนักนักวิชาการและมาตรฐาน กระทรวงศึกษาธิการที่เคารพเช่นกัน นะครับกระผม นายสมหมายเทศสนใจครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ต้องใช้คำว่ายินดีอย่างยิ่ง และนับเป็นโอกาสโชคดีอย่างยิ่งเช่นกัน นะครับที่ได้มีโอกาสได้รับ คณะผู้แทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้แทนที่คิดว่าสำคัญยิ่งในภาวะปัจจุบันคือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดรคุณหญิงกัลยา โสภณพนิชในวันนี้ครับ ครับอย่างที่ทราบกันว่าทางสพทเองร่วมกับทาง รัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีช่วยท่านดรคุณหญิงกัลยา โสภณพนิช ได้ให้ความสำคัญ และก็เน้นย้ำให้มีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการสอนภาษาคอมพิวเตอร์ หรือที่เราเรียกว่า coding โดยมีการดำเนินการโครงการที่เกี่ยวข้องกับวิทยาการคำนวณ ในระดับต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโครงการนี้ได้เน้นให้จัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับประถมศึกษาปีที่สาม ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละเขตพื้นที่ อย่างเหมาะสม ถือว่าเป็นการปฏิรูปการศึกษาสู่ผู้เรียนอย่างแท้จริง ทำให้นักเรียนสามารถเกิดทักษะ โดยที่ไม่มีข้อจำกัด นะครับทางเครื่องมือ รวมถึงเป็นการปลูกฝัง กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และสามารถที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะและลำดับถัดไป
คำขวัญที่หยิบออกมาได้ถูกต้อง
คณะผู้แทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่เคารพ คุณกันติพจน์สิริภักดีสกุลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรคุณหญิงกัลยา โสภณพนิช ดรรัติมาหนูพิกสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผม นายวิชัยโกหิตนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอินทารามโกวิทอินทราทรตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนผู้บริหารคณะครูนักเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง สืบเนื่องมาจากที่รัฐบาลได้มอบนโยบายในการปฏิรูปการศึกษา ตามยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาคอมพิวเตอร์ coding ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาเพื่อเป็นการสร้างกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการตามโครงการอบรม
ท่านเล่นด้วยผมก็ไม่เครียดละ เอ่อก็ตรงนี้นะฮะก็อย่างที่ผู้ใหญ่ได้ขึ้นมากล่าวนะครับ ผมเองก็คงจะไม่มีอะไรมากก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่างหนึ่งผมอยากจะขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้สละแรงกายหยาดเหงื่อในการที่จะดูแลบุตรหลานที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ผมผมยืนยันนะครับว่าในอนาคตนะครับ ถ้าดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช
Unplugged Coding เนี่ยนะครับท่านคุณหญิงกัลยาเนี่ยท่านก็เน้นย้ำนะครับว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำเดี๋ยวนี้นะครับไม่ต้องรอนะครับแล้วก็ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับเหตุเพราะว่า พอพูดถึงเรื่อง การเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณหรือว่า coding หรือภาษาคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ย คุณครูท่านผอทุกท่านเนี่ยก็จะ นึกถึงเครื่องคอมพิวเตอร์มาเป็นอันดับแรกซึ่งเป็นเรื่องไม่แปลกอะไรนะครับแล้วก็ตัว ผมเองนั้นเนี่ยใน วันแรกที่ได้ยินเรื่องของ coding โดยเฉพาะท่านคุณหญิงกัลยาได้